สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Armrocco ครับ วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการเล่นสงกรานต์แบบไม่ผิดกฎหมายครับ จะเป็นยังไงครับ กดติดตามก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ
ไป ไป ไปไป เย้ เขาไม่ให้ขับใส่เอาก็ได้ จ้าจ้าจ้า ปะแป้งหน่อย อืมยอดประสบการณ์นะผม ขนาดไม่ขับก็ยังโดนเลยครับ สงกรานต์นะผมสงกรานต์ เดี๋ยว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  อ่ะอ้าวอะไรนะแป๊บนึงแป๊บนึงขอน้ำหน่อยครับเอา โย ไป เอ้าแล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้
อุ้ยเหี้ย แถวน้ำป่าเมาน้ำป่าใช่ไหมเนี่ย ตาตาไปนี่เลยไปส่งพี่หน่อยพี่ขับรถกลับบ้านไม่ไหวแล้ว
เออ
ไปส่งพี่หน่อยนะเนี่ยรถพี่ ไปดิไป
ใจเย็น
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ถ้าท่านไหนเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ